ค่ำคืนวันนั้น ฝนโปรยปรายลงมาเบาๆ เสียงเม็ดฝนตกกระทบกับหลังคาสังกะสีเก่าของบ้านเช่าเล็กๆที่ฝนพักอยู่ เสียงเหมือนดนตรีเศร้าที่บรรเลงซ้ำๆอยู่ในหูเธอ ราวกับกำลังบอกเล่าเรื่องราวในหัวใจที่บอบช้ำ ฝนนั่งกอดเข่าอยู่ริมหน้าต่าง มองออกไปยังความมืดมิดของถนนสายเล็กๆข้างนอก ดวงตาแดงช้ำ เพราะเพิ่งร้องไห้มาเกือบทั้งวัน ภาพความทรงจำของความรักที่เพิ่งแตกสลาย ยังวนเวียนไม่ไปไหน เสียงเขาคนนั้นที่บอกลาเย็นวันก่อน ยังคงดังก้องในหัว เหมือนเป็นฝันร้ายที่ปลุกไม่ตื่น เราไปกันต่อไม่ไหวแล้ว ฝนอย่ารั้งเราเลย ประโยคสั้นๆ แต่เหมือนคมมีดเฉือนลงไปที่หัวใจ ฝนพยายามถามตัวเองซ้ำๆว่า เธอผิดตรงไหน หรือความรักที่เธอมอบให้มันไม่พอ แต่ยิ่งคิดก็ยิ่งเจ็บ ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า ในความมืดมนนั้นเอง เมฆก้าวเข้ามาในชีวิตเธอโดยไม่ทันตั้งตัว เมฆเป็นเพื่อนสนิทของแฟนเก่าฝน แต่ไม่ใช่เพื่อนที่ใกล้ชิดกันมาก่อน เขาเพียงแค่รู้จักและทักทายกันเป็นครั้งคราว หากแต่วันนั้น โชคชะตากลับพาให้เขาเดินผ่านมาเห็นฝนร้องไห้คนเดียว ในมุมที่เงียบที่สุดของร้านกาแฟใกล้ที่ทำงาน เขายืนมองอยู่นาน ก่อนจะกล้าเดินเข้ามา เธอเงยหน้าขึ้นด้วยดวงตาบวมแดง ก่อนจะรีบก้มลง เหมือนไม่อยากให้ใครเห็นความอ่อนแอ ฝน ไม่เป็นไรนะ เมฆเอ่ยเสียงแผ่ว น้ำเสียงอ่อนโยนจนฝนเผลอสะอื้นออกมาอีกครั้ง เพียงเท่านั้น กำแพงที่ฝนพยายามกั้นไว้ ก็พังลง เธอร้องไห้เหมือนเด็กที่หลงทาง และไม่รู้ว่าควรไปทางไหนต่อไป เมฆไม่พูดอะไรมาก เขาเพียงแค่นั่งอยู่ข้างๆ วางแก้วน้ำอุ่นไว้ตรงหน้าเธอ แล้วเงียบ ราวกับบอกว่า ถ้าอยากเล่า เราฟังได้เสมอ ความเงียบนั้นกลับกลายเป็นที่พักใจที่ฝนไม่เคยได้รับจากใครมาก่อน เวลาผ่านไปเกือบชั่วโมง ฝนจึงเริ่มเล่าออกมา ทั้งความเจ็บปวด ความผิดหวัง ความรู้สึกถูกทอดทิ้ง เธอพรั่งพรูทุกอย่างออกมาโดยไม่กลัวว่าเมฆจะตัดสินเขา เมฆฟังอย่างตั้งใจ ไม่มีคำพูดโอ้อวด ไม่มีคำปลอบใจที่ว่างเปล่า มีเพียงสายตาที่บอกว่า เขาเข้าใจจริงๆ หลังจากวันนั้น ฝนกับเมฆก็เริ่มติดต่อกันมากขึ้น จากเพียงการทักทายสั้นๆ ก็กลายเป็นการพูดคุยทุกวัน เขาถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ บางครั้งก็แค่ส่งข้อความง่ายๆว่า วันนี้ยิ้มได้บ้างหรือยัง คำถามนั้นเหมือนประโยคธรรมดา แต่กลับทำให้หัวใจที่แตกสลายของฝน ค่อยๆเริ่มกลับมามีแรงเต้นอีกครั้ง ความรักครั้งใหม่ จึงไม่ได้เริ่มต้นจากคำบอกรัก หรือดอกไม้ช่อโต แต่เริ่มจาก รอยน้ำตาที่ใครบางคนยอมอยู่ข้างๆ โดยไม่ทอดทิ้ง
ฉันเคยคิดว่าโลกของฉันพังลงไปแล้ว วันที่เขาเดินจากไป ฉันไม่รู้จะหายใจต่อไปเพื่ออะไร ทุกเช้า ฉันตื่นขึ้นมาเหมือนเป็นคนไร้ค่า เหมือนโลกทั้งใบปฏิเสธการมีอยู่ของฉัน หัวใจเหมือนก้อนหินที่หนักจนแทบหายใจไม่ออก ฉันถามตัวเองซ้ำๆว่า ฉันไม่ดีตรงไหน ฉันทำอะไรผิด ถึงถูกทิ้งไว้กลางทางแบบนั้น คืนแล้วคืนเล่า น้ำตาก็ยังไม่หยุดไหล เสียงฝนข้างนอกหน้าต่างกลายเป็นเพื่อนเพียงคนเดียวที่รับฟังฉัน แต่ไม่เคยตอบกลับมาเลย จนวันหนึ่ง เขาก็เข้ามาในชีวิตฉัน เมฆ ฉันไม่เคยคาดคิดเลยว่า ผู้ชายคนนี้จะมาทำให้ชีวิตฉันเปลี่ยนไป เขาไม่พูดมาก ไม่ถามอะไรให้เจ็บใจซ้ำ เขาเพียงนั่งอยู่เงียบๆ เหมือนอยากบอกว่า ไม่เป็นไร ถ้าอยากร้องก็ร้องออกมา ฉันจำได้วันแรกที่เขานั่งข้างฉันในร้านกาแฟเล็กๆ ฉันอายที่ตัวเองดูแย่ ดวงตาบวมเหมือนคนไม่ได้นอน แต่เขากลับไม่เคยหัวเราะ ไม่เคยแสดงสีหน้ารังเกียจเลย มีแต่สายตาอ่อนโยนที่ทำให้ฉันอยากจะเล่าออกมา ทำไมเขาต้องมาฟังเรื่องราวที่เละเทะแบบนี้ด้วยนะ แต่ยิ่งคิด ฉันก็ยิ่งปล่อยใจเล่าออกไป ทั้งที่ฉันไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลย ความเจ็บ ความฝันที่พัง ความรักที่สูญสลาย ฉันพูดออกมาเหมือนน้ำที่เอ่อมานานเกินไปแล้ว และเขาก็นั่งฟัง โดยไม่พูดแทรกเลยสักคำ ตั้งแต่นั้นมา แม่ก็ทักมาหาฉันทุกวัน บางทีเป็นข้อความสั้นๆ ที่ทำให้ใจฉันสั่นโดยไม่รู้ตัว ฝน ยิ้มบ้างหรือยังวันนี้ ทำงานเหนื่อยไหม อย่าลืมกินข้าวนะ ประโยคสั้นๆ แค่นั้น แต่ทำไมมันถึงอบอุ่นนักนะ เหมือนฉันยังมีใครสักคนที่คอยมองอยู่ห่างๆ คอยห่วงใย โดยไม่ต้องเรียกร้อง ฉันไม่รู้ว่านี่คือความรักหรือแค่ความหวังดี แต่สิ่งหนึ่งที่ฉันรู้คือ หัวใจของฉันเริ่มเต้นแรงขึ้นทุกครั้งที่เห็นชื่อเขาเด้งขึ้นมาบนหน้าจอโทรศัพท์ มันแปลก ฉันควรจะยังจมอยู่กับความเสียใจสิ ทำไมถึงเริ่มรู้สึกเหมือนอยากจะมีชีวิตอยู่ต่อ เพื่อรออ่านข้อความจากเขาอีก บางที เมฆอาจจะไม่รู้เลยว่ากำลังช่วยฉันทีละนิดทีละนิด กำลังเยียวยาหัวใจที่แตกสลาย ให้กลับมามีแรงหายใจอีกครั้ง เมฆ ขอบคุณนะ ที่ไม่ปล่อยให้ฉันจมไปกับความมืดเพียงลำพัง
ฉันไม่เคยคิดเลยว่าหลังจากความรักที่พังทลาย หัวใจที่แตกร้าวของฉัน จะยังมีวันที่กลับมาอบอุ่นได้อีกครั้ง และคนที่ทำให้ฉันกลับมามีรอยยิ้ม ก็คือ เมฆ เมฆไม่ใช่ผู้ชาย perfect เหมือนพระเอกในละคร เขาไม่ได้ร่ำรวย ไม่ได้พูดเก่งหรือมีคำหวาน แต่ทุกสิ่งที่เขาทำมันจริงใจเหลือเกิน ฉันจำได้ว่ามีครั้งหนึ่ง ฉันบ่นว่าทำงานเหนื่อยมาก แทบไม่มีแรงกลับบ้าน วันนั้นฝนตกหนัก รถติดเป็นชั่วโมง ฉันแทบจะร้องไห้อีกครั้ง แต่พอเดินมาถึงหน้าบ้าน กลับเห็นเขายืนกางร่มรออยู่ เธอรู้ไหม หัวใจของฉันสั่นไหวมากแค่ไหน เขายื่นถุงอาหารมาให้ พร้อมรอยยิ้มง่ายๆ แล้วพูดเพียงว่า กินอะไรอุ่นๆก่อนนะ ฝนจะได้ไม่ป่วย คำพูดสั้นๆ ที่ไม่มีคำว่ารัก ไม่มีคำสัญญาใหญ่โต แต่มันกลับทำให้ฉันรู้สึกว่า นี่แหละ ความรักที่ฉันตามหามาตลอด ความรักที่ไม่ต้องพิสูจน์ ไม่ต้องแสดงออกเกินจริง แค่ใส่ใจเล็กๆ น้อยๆ ก็เพียงพอแล้ว วันเวลาผ่านไป ฉันเริ่มรู้จักเขามากขึ้น รู้ว่าเขาชอบกาแฟดำเข้มๆ แต่ไม่ชอบใส่น้ำตาล รู้ว่าเขาเป็นคนใจร้อนเวลาเล่นเกม แต่กลับใจเย็นเหลือเกินเวลาฟังฉันเล่าเรื่องเศร้า รู้ว่าเขาแอบกลัวแมลงสาบ แต่ก็ยังพยายามทำเป็นเข้มแข็ง เวลาฉันกรีดเสียงดัง ทุกอย่างที่เป็นเขามันน่ารักในสายตาฉันไปหมด เรามักนั่งคุยกันถึงเรื่องอนาคต แม้จะเป็นการพูดเล่นๆ บางทีเขาถามว่า ถ้าเรามีบ้านเล็กๆ ริมทุ่ง ฝนอยากปลูกอะไรไว้ข้างบ้าน ฉันหัวเราะแล้วตอบไปว่า อยากปลูกดอกทานตะวัน เขาก็แกล้งบอกว่า อยากปลูกพริกแทน จะได้ไม่ต้องซื้อในตลาด แล้วเราก็หัวเราะด้วยกันจนเสียงก้องไปทั้งห้องเล็กๆ ยิ่งเวลาผ่านไป ฉันยิ่งรู้สึกว่า การมีเมฆอยู่ในชีวิต เหมือนมีแสงสว่างที่ค่อยๆส่องเข้ามาในห้องมืดที่ฉันเคยติดอยู่ เขาไม่เคยเร่งให้ฉันลืมอดีต ไม่เคยบังคับให้ฉันยิ้มทั้งที่ยังเจ็บ แต่เขาอยู่ตรงนี้เพื่อรอวันที่ฉันจะยิ้มออกมาด้วยใจจริง และมันก็เกิดขึ้นจริง วันที่เขาพาฉันไปดูพระอาทิตย์ตกริมแม่น้ำ ฟ้าในวันนั้นสวยเหลือเกิน แสงสีทองอาบไล้ผิวน้ำ แม่ขันมามองฉัน ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยแววอ่อนโยนจนฉันใจสั่นมาก เขาลังคำพูดมาตามสายลมเบาๆ ฝน รู้ไหม ตั้งแต่เจอฝน ฉันก็ไม่อยากมองฟ้าที่ไม่มีเธออยู่เลย ประโยคนั้นเหมือนประทับตราไว้ในหัวใจฉันตลอดไป น้ำตาฉันเอ่อขึ้นมาโดยไม่ตั้งใจ แต่ครั้งนี้ไม่ใช่น้ำตาแห่งความเจ็บปวด มันเป็นน้ำตาของความสุขที่แท้จริง หัวใจของฉันเริ่มเต้นอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะใครคนเก่า แต่เป็นเพราะผู้ชายตรงหน้าที่สอนให้ฉันรู้ว่า ความรักที่แท้จริงอาจไม่ใช่การครอบครอง แต่อาจเป็นเพียงการได้ดูแลกันอย่างจริงใจ
ฉันไม่เคยคิดเลย ว่าหัวใจที่เคยแตกสลาย จะมีวันที่ได้กลับมาเต็มตื้นด้วยความหวังใหม่อีกครั้ง และฉันไม่เคยคิดเลยเช่นกัน ว่าความสุขนี้จะถูกพรากไปอย่างโหดร้ายที่สุด หลายเดือนที่ผ่านมาเต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ ฉันกับเมฆนับวันรอที่จะได้ใช้ชีวิตร่วมกัน เราเดินเลือกการ์ดแต่งงานด้วยกัน เลือกชุดด้วยกัน พูดคุยกันถึงรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ อย่างตื่นเต้นเหมือนเด็กๆ ฉันยังจำได้ว่าในคืนหนึ่ง เรานั่งอยู่บนระเบียงบ้าน ฉันแกล้งถามเขาว่า ถ้าในงานแต่งมีเค้กสูง5ชั้น เธอจะกล้าป้อนฉันต่อหน้าทุกคนไหม เมฆหัวเราะแล้วบอกว่า ไม่ใช่แค่ป้อนหรอกฝน ฉันจะกอดเธอต่อหน้าทุกคนเลย จะได้รู้ว่าเธอเป็นของฉันคนเดียว ฉันตีแขนเขาเบาๆ แกล้งทำเพนเขิน แต่หัวใจกลับพองโตเกินบรรยาย ฉันรู้แล้วว่าโลกทั้งใบของฉัน คือผู้ชายคนนี้จริงๆ วันเวลาผ่านไป งานแต่งก็ใกล้เข้ามา ทุกอย่างถูกจัดเตรียมเรียบร้อยแล้ว เหลือเพียงแค่การนับวันรอ ฉันเลือกชุดเจ้าสาวสีขาวที่เรียบง่าย แต่เมฆบอกว่ามันทำให้ฉันสวยที่สุดในโลก ฉันหัวเราะใส่เขาแล้วบอกว่าเขาโกหก แต่ในใจฉันอยากจะเชื่อทุกคำ วันนั้นเป็นวันที่ฝนตกพรำๆทั้งวัน เมฆบอกว่าจะไปรับชุดแต่งงานที่ร้าน แล้วเย็นๆจะกลับมาพาฉันไปลองอีกครั้ง เขายิ้มก่อนออกจากบ้าน มือของเขากุมมือฉันแน่น อบอุ่นเหมือนทุกครั้ง อีกแค่นิดเดียวฝน แค่ไม่กี่วันเราก็จะได้อยู่ด้วยกันตลอดไปแล้ว ฉันยังจำสายตาเขาในวินาทีนั้นได้ชัดเจน มันเต็มไปด้วยความหวัง ความฝัน และความรักที่ไม่เคยหวั่นไหว แต่แล้วโทรศัพท์ก็ดังขึ้น ฉันรีบกดรับด้วยใจที่คาดว่าจะได้ยินเสียงของเมฆ แต่สิ่งที่ได้ยินกลับเป็นเสียงสั่นเครือของคนแปลกหน้า คุณคือญาติของผู้ชายที่ชื่อเมฆใช่ไหมคะ เขาประสบอุบัติเหตุรถชนค่ะ โลกทั้งใบของฉันหยุดหมุนในวินาทีนั้น เสียงรอบตัวเงียบลง เหมือนทุกอย่างดับวูบ เหลือเพียงเสียงหัวใจที่เต้นแรงจนแทบระเบิด ฉันวิ่งออกไปกลางสายฝน ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองก้าวผ่านถนนกี่สาย หัวใจตะโกนเพียงอย่างเดียวว่า ขอให้เขาปลอดภัย ขอให้เขายังรอฉันอยู่ตรงนี้ แต่ภาพที่เห็นคือรถคันนั้นที่พังยับเยิน และร่างของเมฆที่ถูกห่อด้วยผ้าสีขาว ฉันทรุดลงตรงนั้น ร้องไห้จนแทบขาดใจ มือสั่นแทวเอื้อมไปสัมผัสแต่ก็ถูกห้ามไว้ด้วยเจ้าหน้าที่ ทุกอย่างพร่าเลือนด้วยน้ำตา ฉันได้ยินเสียงตัวเองกรีดร้องเรียกชื่อเขา แต่ไม่มีเสียงตอบกลับมาอีกแล้ว เมฆ เธอสัญญาแล้วไม่ใช่หรอ ว่าเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป ทำไมต้องทิ้งฉันไว้ตรงนี้คนเดียวอีกครั้ง คืนวันต่อมา ฉันนั่งกอดชุดเจ้าสาวที่เขาอุตส่าห์ไปเอามาให้ มันเปียกชื้นด้วยน้ำตาของฉันทุกคืน ฉันมองรูปถ่ายของเรา มองการ์ดแต่งงานที่ยังวางอยู่บนโต๊ะ ทั้งหมดนี้เคยหมายถึงความฝันที่สวยงาม แต่ตอนนี้มันกลับกลายเป็นมีดคมที่บาดหัวใจซ้ำๆ ความสุขที่ฉันรอคอย ฉันไม่ทันได้สัมผัสเลยด้วยซ้ำ
หลายปีแล้วที่ฉันต้องใช้ชีวิตโดยไม่มีเขา แต่ทำไมทุกเช้า ทุกคืน ทุกลมหายใจ ฉันยังรู้สึกว่าเมฆอยู่ตรงนี้ ไม่เคยจากฉันไปไหนเลย หลังงานศพ ทุกคนต่างบอกกับฉันว่า เวลาจะเยียวยาทุกอย่าง ทุกคำพูดนั้นอาจจริงสำหรับใครหลายคน แต่ไม่ใช่สำหรับฉัน สำหรับฉัน เวลาไม่ได้เยียวยา แต่มันกลับยิ่งตอกย้ำให้เห็นช่องว่างที่ว่างเปล่าข้างๆตัวฉันมากขึ้นทุกวัน ฉันยังคงนั่งตรงระเบียงเดิม ที่เคยมีเขานั่งอยู่ข้างๆทุกเย็นหลังเลิกงาน แต่ตอนนี้เหลือเพียงเก้าอี้ว่างเปล่า มีเพียงเสียงลม เสียงฝนที่ตกกระทบหลังคา เสียงที่เมื่อก่อนเคยเป็นพื้นหลังของเสียงหัวเราะเรา แต่วันนี้มันกลับกลายเป็นเสียงที่โหดร้ายที่สุด เพราะมันย้ำเตือนว่า ฉันฟังมันคนเดียว
ทุกคืน ฉันมักเผลอหันไปข้างๆเตียง ราวกับว่ายังมีใครอยู่ตรงนั้น ฉันยังคงเผลอพูดราวกับเขายังฟังอยู่ เมฆ วันนี้ฉันทำงานเหนื่อยมากเลยเธอรู้ไหม แต่ความเงียบคือสิ่งเดียวที่ตอบกลับมา ยิ่งนานวัน ฉันยิ่งรู้สึกถึงบางสิ่งที่อธิบายไม่ได้ บางครั้งเหมือนมีมืออุ่นๆกุมมือฉันตอนกำลังร้องไห้ บางครั้งเหมือนมีเงาใครสักคนเดินผ่านหลังม่าน บางครั้งเหมือนเสียงของเขากระซิบชื่อฉันเบาๆตอนกำลังจะหลับ ฉันไม่รู้ว่านั่นเป็นเพียงความคิดถึงที่ก่อภาพลวง หรือว่าวิญญาณของเมฆยังคงอยู่ที่นี่จริงๆ หัวใจฉันเต็มไปด้วยความสับสน บางทีก็อยากให้เขายังอยู่ตรงนี้ ไม่ไปไหน เพราะฉันยังไม่พร้อมที่จะปล่อยมือ แต่บางทีก็เจ็บปวดจนแทบขาดใจ เพราะการที่เขายังอยู่ หมายความว่า ฉันก็ยังติดอยู่ในความทุกข์ ไม่ก้าวไปไหนเลย หลายปีที่ผ่านไป ฉันใช้ชีวิตเหมือนหุ่นยนต์ ตื่นไปทำงาน กลับมากินข้าวคนเดียว แล้วก็เข้านอน ทุกวันซ้ำเดิม ไม่มีสีสัน ไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีความฝันอีกต่อไป ทุกคนรอบตัวพยายามบอกให้ฉันเปิดใจ ให้ลองเริ่มต้นใหม่ แต่ฉันทำไม่ได้ เพราะลึกๆแล้ว หัวใจฉันยังคงมีเมฆอยู่เต็มไปหมด และฉันก็รู้สึกเสมอว่า เขายังไม่ยอมจากไปจริงๆ บางคืน ฉันถามตัวเองทั้งน้ำตา ว่านี่คือรักแท้ใช่ไหม รักแท้ที่แม้ความตายก็ไม่อาจพรากไปได้ หรือมันคือพันธนาการที่ทำให้ฉันไม่อาจก้าวต่อไปข้างหน้าได้อีกเลย
ฉันเคยคิดเสมอว่าเรื่องทั้งหมดคือโชคชะตาที่โหดร้าย แต่ฉันไม่เคยรู้เลยว่า แท้จริงแล้ว มันคือฝีมือมนุษย์ มนุษย์ที่อาฆาตแค้นฉัน จนยอมส่งฉันให้เผชิญนรกทั้งเป็น ช่วงหลังมานี้ ฉันเจอเหตุการณ์ไม่ดีซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหมือนโชคร้ายไม่เคยห่างกาย บางวันขณะเดินข้ามถนน รถที่ขับมาเกือบจะเฉี่ยวชนฉันห่างเพียงไม่กี่นิ้ว บางครั้งในห้องครัว ไฟแก๊สถูกเปิดเอง โดยที่ฉันไม่ทันสังเกต เกือบเกิดเหตุเพลิงไหม้
คืนหนึ่ง ฉันตื่นขึ้นมากลางดึก ก็พบว่าหน้าต่าง เปิดกว้างทั้งที่ฉันมั่นใจว่าล็อกไว้ และลมเย็นๆที่พัดเข้ามา พร้อมเสียงกระซิบเบาๆ ทำให้ฉันขนลุกจนหัวใจแทบหยุดเต้น เพื่อนสนิทของฉันชื่อพลอย เริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติ วันหนึ่ง เธอจ้องหน้าฉันนิ่งและพูดเสียงสั่นๆ ฝน เธอรู้ตัวไหม ว่าเธอซีดมาก ร่างกายเหมือนคนโดนสูดพลังไปเรื่อยๆ ฉันไม่อยากเห็นเธอเป็นแบบนี้อีกแล้วนะ พลอยจึงชวนฉันไปทำบุญตักบาตรที่วัดในเช้าวันอาทิตย์ เราเตรียมอาหารไปถวายพระ ระหว่างนั้น ฉันรู้สึกใจเบาลงเล็กน้อย แต่ก็ยังคงมีเงาหนักอึ้งบางอย่างกดทับอยู่ หลังจากถวายสังฆทานเสร็จ หลวงพ่อรูปหนึ่งเดินเข้ามาหาฉัน ท่านจ้องมองฉันด้วยสายตาที่ลึกจนฉันเย็นวับไปทั้งตัว โยม รู้หรือไม่ว่า ตัวโยมแบกสิ่งไม่สะอาดเอาไว้ติดตัวมาหลายปีแล้ว ฉันชะงักงัน รู้สึกขนลุกไปทั้งร่าง หลวงพ่อพูดตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่น โยมกำลังตกอยู่ในช่วงดวงตก ถูกของดำเล่นงาน ของพวกนี้ไม่ใช่เล่นๆนะ มันเกาะติดมานานแล้ว หัวใจฉันเต้นแรง สองมือกำแน่น หลวงพ่อ แล้วใครเป็นคนทำกับหนูคะ หลวงพ่อหลับตาไปครู่หนึ่ง ก่อนตอบช้าๆ คนที่ทำไม่ใช่ใครอื่น เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยเป็นแฟนของแฟนเก่าโยม เขาอาฆาตเพราะความรัก ความหึงหวง และความแค้น เขาได้ทำคุณไสยแรงๆไว้ตั้งแต่สมัยนั้น และโยมเองก็ไม่เคยถอนของ ฉันหน้าชาในทันที ความทรงจำเก่าๆแล่นเข้ามาในหัว ชายคนหนึ่งที่ฉันเคยคบ ก่อนเลิกรากันไป และเขาก็มีแฟนใหม่ในเวลาต่อมา ใช่ เป็นเธอคนนั้นแน่ๆ หลวงพ่อพูดต่อ เสียงท่านดังขึ้นชัดเจนราวกับฟ้าผ่าใส่หัวใจฉัน ของที่เขาทำไว้นั่นแรงมาก แรงจนไม่เพียงแต่เล่นงานโยม แต่ยังดึงเอาผีตายโหงมาตามรังควาน โยมถึงได้เจอแต่เรื่องร้ายๆ ใครก็ตามที่เข้ามาเป็นคู่ชีวิตของโยม ก็ไม่พ้นเคราะห์กรรมนี้ น้ำตาฉันไหลพรากทันที ความจริงที่ได้ฟัง เจ็บปวดเหมือนมีมีดกรีดซ้ำลงกลางหัวใจ หลวงพ่อ หมายความว่าเมฆ เขา หลวงพ่อพยักหน้าช้าๆ ใช่แล้วโยม เขาไม่ได้จากไปเพราะอุบัติเหตุธรรมดา แต่เพราะผีตายโหงที่ติดตามโยมมันเอาชีวิตเขาไป โลกทั้งใบของฉันเหมือนถล่มลงตรงหน้า เสียงในหัวกรีดร้องไม่หยุด น้ำตาเอ่อจนมองอะไรไม่ชัด เมฆ คนที่ฉันรักสุดหัวใจ คนที่ฉันกำลังจะแต่งงานด้วย เขาไม่ได้ตายเพราะโชคชะตา แต่เพราะความแค้นที่ถูกส่งมาจากผู้หญิงที่ฉันแทบไม่เคยนึกถึงอีกแล้ว ฉันตัวสั่น หายใจไม่ออก ความรู้สึกผิดถาโถม เข้ามา ทั้งหมดนี้ เพราะฉันใช่ไหม ถ้าไม่ใช่เพราะฉัน แม่ก็คงยังมีชีวิตอยู่ อย่าโทษตัวเองเลยโยม ของพวกนี้มันเป็นอกุศลจิตจากคนอื่น สิ่งที่โยมต้องทำคือสู้ และถอนมันออกไป อย่าปล่อยให้ชีวิตต้องจมอยู่กับคำสาปอีกเลย ฉันไหว้หลวงพ่อทั้งน้ำตา ขณะทำพิธีถอนของ เสียงสวดมนต์ดังสะท้อนในโบสถ์เหมือนจะดังก้องเข้าไปถึงวิญญาณที่มองไม่เห็น ฉันรู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาลในอก ร่างกายหนักอึ้งราวกับมีใครกดทับ และเมื่อถึงวินาทีสุดท้าย ที่หลวงพ่อสะบัดสายสิญจน์ลงบนหัวฉัน ร่างฉันก็เบาลงอย่างประหลาด เหมือนสิ่งที่แบกมาหลายปี ถูกปลดปล่อย หลังจากวันนั้น ชีวิตฉันเริ่มดีขึ้นทีละน้อย ฉันนอนหลับได้เต็มตา ความโชคร้ายที่เคยเกิดซ้ำซากก็ค่อยๆหายไป แต่บาดแผลในใจยังคงอยู่ ความจริงที่ว่าเมฆต้องตายเพราะคำสาปนั้น จะไม่มีวันลบเลือน เมฆ ถ้าเธอได้ยิน ฉันอยากบอกว่า ฉันขอโทษ ฉันไม่รู้เลยว่า ฉันพาเธอเดินเข้าสู่ความตาย และฉันสัญญา ฉันจะมีชีวิตต่อไป โดยไม่ให้ความรักของเราต้องสูญเสียไปโดยไร้ค่าอีกต่อไป
ฝนยืนอยู่หน้าต่างสำนักงาน มองผู้คนเดินไปมาในย่านธุรกิจใจกลางเมือง ความเงียบสงบในใจเริ่มกลับมาอีกครั้ง หลังจากหลายปีที่เต็มไปด้วยความเศร้า และคำถาม ทำไมโลกถึงโหดร้ายขนาดนี้
ข่าวแรกที่ทำให้หัวใจฉันสะดุ้ง คือข่าวอุบัติเหตุของผู้หญิงคนนั้น แฟนของแฟนเก่า ที่เคยทำคุณไสยไว้กับฉัน รถชนร้ายแรงจนเสียชีวิตทันที ข้อมูลนี้เหมือนคลายปมความกลัวทั้งหมดที่ฉันแบกมาตลอดหลายปี นี่แหละ ความยุติธรรมของโลก ฉันพึมพำกับตัวเอง รู้สึกหัวใจเบา ราวกับทุกสิ่งที่เคยกดทับใจฉันหลายปีถูกปลดปล่อย หลังจากวันนั้น ชีวิตฉันเริ่มกลับมาเป็นปกติ แม้ว่าความทรงจำเกี่ยวกับเมฆจะยังคงอยู่ในใจ แต่ไม่ใช่ความเจ็บปวดอีกต่อไป ฉันเริ่มหัวเราะอีกครั้ง ทำงานอย่างเต็มใจ และเริ่มมองเห็นความงดงามเล็กๆในชีวิตประจำวัน ที่ทำงานใหม่ ฉันได้รู้จักตั้มเพื่อนร่วมงานคนหนึ่ง เขาใจดี อบอุ่น และคอยเอาใจใส่ฉันเหมือนเพื่อนสนิท วันหนึ่งหลังเลิกงาน ตั้มเดินมาส่งฉันที่รถขณะฝนเริ่มโปรยปลายเบาๆ เขาหยุดยืนข้างฉัน ยื่นร่มให้ และพูดด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน ฝน คืนนี้เราเดินไปด้วยกันไหม ผมไม่อยากให้เธอเปียกฝนคนเดียว ฉันมองตาเขา น้ำตาเอ่ออีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่น้ำตาแห่งความเจ็บปวด ได้สิ ฉันยิ้ม และในใจรู้สึกว่า ครั้งแรกในรอบหลายปี หัวใจฉันเริ่มเต้นแรงเพราะความหวังใหม่
ระหว่างที่เราเดินด้วยกัน ฝนหันมาไปมองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยเมฆสีเงินและแสงจันทร์ ฉันคิดถึงเมฆ คนรักเก่าที่จากไป แต่คราวนี้ฉันไม่ได้ร้องไห้ ไม่โทษตัวเอง ขอบคุณนะเมฆ ขอบคุณที่รักฉัน แม้เธอจะจากไป ขอบคุณที่ทำให้ฉันรู้ว่า หัวใจฉันยังสามารถรักอีกครั้งได้ น้ำตาที่ไหลริน คราวนี้เต็มไปด้วยความซาบซึ้ง ผสมกับความอบอุ่นและความสงบ ฉันรู้แล้วว่า แม้ความรักที่สูญเสียจะเจ็บปวด แต่ความรักนั้นก็ยังคงอยู่ในใจ และความรักใหม่สามารถเริ่มต้นได้ แม้จะไม่ลืมคนเก่า แต่ก็สามารถก้าวไปข้างหน้าได้อย่างสงบ ฝนยิ้มให้ตั้น และในใจเธอก็ยิ้มให้ตัวเอง ฉันพร้อมจะรักอีกครั้ง พร้อมจะมีชีวิตอีกครั้ง และพร้อมที่จะปล่อยวางทุกสิ่งที่เคยเจ็บปวดแล้ว
นี่คือเรื่องราวของฝน เรื่องราวของความรัก ความสูญเสีย และการปล่อยวาง บางครั้งชีวิตก็โหดร้ายจนเราแทบหายใจไม่ออก แต่หัวใจมนุษย์นั้นเข้มแข็งกว่าที่คิด ฝนได้เรียนรู้ว่า ความรักที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบเสมอไป บางครั้งมันอยู่ในความทรงจำ บางครั้งอยู่ในความอบอุ่นเล็กๆ รอบตัวเรา และบางครั้งความรักก็ทำให้เรากล้าก้าวไปข้างหน้า แม้หลังจากความสูญเสียครั้งใหญ่ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเรื่องราวนี้ หวังว่าทุกคนจะได้แรงบันดาลใจจากฝน และเชื่อมั่นว่ารักแท้ยังมีอยู่เสมอ